สวัสดีครับทุกคนใช่ ตอนนี้ผม ผมชื่อนายแทนคุณสุวรรณผมอายุ สิบหก ปี ผมกำลังมีความรู้สึกกลับไปกลับมา ทุกคนคิดภาพสวิตช์สวิตช์ด้านหนึ่งเป็นความรู้สึกที่รู้สึกมาในช่วงตั้งแต่อายุ สิบ ปีขึ้นไป และอีกความรู้สึกหนึ่งเป็นความรู้สึกที่มึงรู้สึกในช่วงอายุ สิบ ปีเหมือนกัน ใช่ตอนนั้นปสามเออใช่สิบสามปีเอางี้สิบสามกับสิบหก สิบสามกับสิบหกอ่ะมึงคิดงี้ ใช่นะฮะ แล้วอยู่ดีๆ ไม่รู้มีตัวเหี้ยอะไร มาสับสวิตช์ขึ้นลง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 ในความรู้สึกกูในหัวกูเนี่ย ตอนนี้กูไม่รู้ว่ากูต้องรู้สึกไง ใช่นะฮะ มีวันที่ดีครับทุกคนขอให้มีเหี้ยอะไรมาเล่นสวิตช์ในหัวมึงใช่มีวันที่ดีครับ อีกอย่างตอนที่ผมเวลา อีกอย่างตอนตอนกูรู้สึกตอนตอนกูอยู่อนุบาลใช่ กูตื่นเช้ามากูจะรู้สึกว่าเชี่ยกูเหมือนอยู่กูอยู่ในฝันเลยแต่จริงๆกูตื่นเช้าแล้วแล้วกูก็กูก็นั่งอยู่ตรงมอไซค์แล้วกูก็จะหลับเพราะกูง่วง ใช่นะฮะ แต่กูก็รู้สึกว่าชีวิตจริงเหมือนฝันอยู่ดี ใช่ ไม่ได้เหมือนฝันแบบแบบนั้นมันเหมือนมันเหมือนมันฝันอะเหมือนมันไม่จริง ใช่ กูคิดอะไรอยู่เนี่ย ใช่ ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ใช่ มีวันที่ดีครับ